สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนผักค่ะ แตงกวาเนี่ยเข้าไปดูทุกวันแต่ไม่เจอ ไปเจออีกทีลูกใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ส่วน bean หรือเห็ดลันเตาก็เก็บได้ทุกวันวันละถ้วยหนึ่ง ดอกไม้ก็กำลังงดงามมากเลย ปีนี้ป้าอ้อยและคุณลุงไม่ค่อยได้ปลูกอะไรสักเท่าไหร่ ปลูกนิดเดียว สวนเรามี2แปลง แปลงเล็กหลังบ้าน และแปลงใหญ่ข้างบ้าน แปลงใหญ่ปีนี้ทำแค่ครึ่งเดียว โอ้โห สู้ต้นหญ้าไม่ไหว นี่ cabbage ค่ะกะหล่ำ กะหล่ำเนี่ยซื้อต้นมาปลูก ก็รู้อยู่นะ ดูสิหนอนน่ะกินจนแบบทะลุทะลวง ทุกบ้านก็จะพูดเหมือนกันหมด ปลูกแล้วมันถูกหนอนกิน ส่วนนี้ big bell ค่ะ ไม่ใช่ big bell bell pepper ค่ะ ออกมาลูกเดียว ส่วน banana pepper ก็ซื้อต้นมาเหมือนกัน ปีนี้เพาะอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะใช้เวลาเพาะประมาณเกือบเดือน ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ก็เลยไปตัดสินใจไปซื้อต้นมาปลูกบ้าง บางปีก็เพาะได้ผลดีแล้วก็มากันแต่วันแต่วัย ต้น ฤดูทีเดียว แต่ปีนี้เพาะเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยผ่านมาหลายเดือนแล้ว ส่วนต้นนี้ butternut ค่ะ butternut เนี่ยเห็นน้องคนไทยเขาให้มาลูกหนึ่งก็เลยมีความคิดอยากจะปลูกบ้าง ก็เลยเอาเมล็ดมาปลูกเมล็ดเนี่ยก็ไปซื้อมาบ้าง แกะเอาจากลูกแล้วเก็บเอาไว้บ้างพอเห็นมันออกลูกมาแล้วดีใจดีใจ ออกมาได้ยังไงลูกเดียวมะเขือเทศลูกใหญ่เนี่ยก็ซื้อต้นมาทั้งหมด4ต้นหรือ6ต้นเนี่ยแหละ ก็ปลูกแล้วก็ได้ผลแบบที่เห็นเนี่ยแหละ ลูกใหญ่แป้นเท่ากำมือทีเดียวมะเขือเทศเนี่ยจะว่าปลูกง่าย แต่ก็ไม่รู้สินะ มันเพาะไม่ขึ้นก็ใช้วิธีปลูกแบบเนี้ยแล้วเวลาที่มันแก่มันก็จะแก่พร้อมๆกันกินแทบจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นสวนเราปีนี้ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาก มีอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงในสวนใหญ่ ก็เพาะ ที่เพาะเอาไว้เนี่ยมี3กอก็คือแตงกวาแคนตาลูป แล้วก็สควอช ต้นนี้น่าจะเป็นสควอชเพราะว่าเห็นใบเห็นลูกแล้วสควอชเนี่ยปลูกนี่งามมากใบนี่ใหญ่กว่าใบหน้า2ใบหน้าอีก ใบมันใหญ่มากทีเดียว แต่สควอชเนี่ยที่ปลูกไว้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร เพียงแต่เอาไว้พอมันแก่เอามาตกแต่งเท่านั้นเอง ตรงแปลงนี้คือแปลงใหญ่ ที่ปลูกไว้3กอปรากฏว่าแคนตาลูปก็ขึ้นนะ แต่เขาก็เหมือนกับเขาไม่โต พอสควอชที่อยู่ข้างๆโตขึ้น สควอชก็เลยมากลบบังไว้หมด รวมทั้งแตงกวาด้วย สควอชเนี่ยใบใหญ่โตมโหฬารจนมีความรู้สึกว่า มันทำไมถึงได้งอกงาม แล้วก็ เลี้ยงง่ายขนาดนี้ ส่วนต้นอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่งามเท่าที่ควร ส่วนสควอชโตเอาโตเอาปลูกถ้าอย่างอื่น รวมกันไว้ใกล้ๆสควอช สควอชก็จะกินต้นอื่นๆหมด แตงกวาก็งอกงามดี ป้าอ้อยก็เลือกแตงกวาที่เป็นพันธุ์ที่เราชอบจะเป็นแบบลูกสั้นหน่อย แล้วก็มีปุดๆ มีหนามที่ลูก เพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเขาจะเยอะกว่าพันธุ์อื่นๆ ก็เลยเอาพันธุ์นี้แหละ ส่วนมะเขือเทศลูกเล็กๆเนี่ยนะ เขามีผลพลอยมาจากปีที่แล้ว เม็ดคงจะร่วงอยู่แหละ ก็ทำให้มะเขือเทศลูกเล็กเนี่ย ปีนี้ไม่ได้เพาะเลย ไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะปลูก แต่เขากลับขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราได้มีมะเขือเทศลูกเล็กกินด้วย ส่วนต้นเนี้ยไม่รู้เม็ดอะไรมาตกอยู่ตรงนี้ขึ้นมา น่าจะไม่พ้นสควอชแหละ เพราะเห็นใบแล้วใหญ่เหลือเกิน ก็ปล่อยให้ขึ้น แปลงนี้เป็นแปลงเล็กหลังบ้านค่ะ เราซื้อ ห่อแตงโมมาห่อหนึ่ง เชื่อไหมทั้งห่อมีแค่2เม็ดเอง <laughs> ห่อหนึ่ง4เหรียญ100กว่าบาทค่ะ <laughs> คุณลุงก็เลยเอาเม็ดมาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นทั้ง2เม็ดเลย แล้วก็มีลูกด้วย ลูกเมื่อกี้เนี่ยแหละ ลูกใหญ่กว่ามือหน่อยหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กินไหม เพราะว่าเคยปลูกแตงโมแล้ว อันนี้เป็นมะเขือเทศเมื่อกี้เนี่ย ลูกเล็กๆอ่ะเป็นมะเขือเทศสีน้ำตาล รสชาติดีทีเดียว อันนี้ลูกใหญ่ก็ต้นที่ซื้อมานั่นแหละ ก็แยกกันปลูก เอามาลงไว้ที่แปลงเล็กบ้าง แล้วก็เอาไปลงไว้ที่แปลงใหญ่บ้าง อันนี้มะเขือเทศสีม่วง เอ้ย สีน้ำตาล ส่วนฟักทองเนี่ย ไปแหวกดูเห็นหลายต้นแล้วแหละ ก็ไม่รู้เนาะว่าจะได้กินไหม เพราะทุกทีทุกครั้งปลูกเนี่ยก็ไม่เคยได้กินหรอก ส่วนอันเนี้ย turnip ไง หัวไชเท้าไทยนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าไปได้เม็ดมาจากไหน ก็เลยเอามาปลูกไว้ ปรากฏว่าไม่รู้เวลาเพราะว่าหัวมันจะขึ้นไม่โตนัก มาเจออีกทีนึงเนี่ยมันก็แก่แล้ว ก็เลยปล่อยให้มันแก่ไป แล้วเดี๋ยวมันออกดอกแล้วเอาเมล็ดเก็บไว้ ดีคือสควอชค่ะ สควอชเหมือนทุกปีที่ปลูกนั่นแหละ เขาก็สวยดีนะ ความจริงก็กินได้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรกินดี ก็ไม่ได้นึกอยากก็เลยไม่เอาไปทำอะไรกิน นี่คือ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเนี่ยมี2รุ่น แถวหนึ่งก็โตแล้ว อีกแถวหนึ่งกำลังจะโต ปรากฏว่าบางฝักก็ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ก็ใกล้จะตกฝักแล้วค่ะ แต่ข้าวโพดที่เนี่ยก็ไม่ได้ถูกใจป้าอ้อยนะคะ แต่คุณลุงน่ะเขาชอบกินค่ะ เราสองคนไม่ได้กินอะไรเยอะเนาะ มีอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็กิน ก็ข้าวโพดที่ปลูกอ่ะแค่2แถวเนี่ยก็ยังกินกันไม่ทัน ส่วนนี้ซูกินี่ค่ะ ซูกินี่นี่น้องคนไทยให้ต้นมา2ต้นค่ะ ปลูกพับเดียวเนี่ยกลับขึ้นมาจะได้กินลูกแล้วค่ะ ด้านหลังบ้านของเรายังเป็นฟาร์มอยู่ค่ะ ในฟาร์มหลังจากเก็บเกี่ยวหญ้าไปแล้ว บรรดาต้นหญ้าก็พากันออกดอกแบบนี้ สวยเนาะ สารพัดสีเลย มีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็มีสีขาว สีม่วงของชิโคนี่ ไอ้สีชมพูเนี่ยลืมไปละ ส่วนพวกเนี้ยบางต้นที่เพาะเอาไว้ก็โผล่ขึ้นมากระถินมี2ต้น แล้วก็มีมะตูมแขกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ สวนผักเล็กๆของคนไทย กระถินกับมะตูมแขกเนี่ยอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วค่ะ ไม่ต่ำกว่า3ปีก็ยังอยู่ด้วยกันต่อไป ปลูกไว้ในกระถางจะได้เอาเข้าบ้านเวลาที่ฤดูหนาวมาค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมสวนเล็กๆของเราแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ